สวัสดีครับพี่น้อง อีสานพันธุ์เลาะมื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับผม เหยื่อกะปูครับพี่น้อง อันนี้เป็นหนังยางรัดผมเด้อครับเด้อ เอาเฮ็ดเตรียมมาแล้วแต่อยู่บ้านนะครับ เอาคล้องใส่กระดองกะปูไว้ เขาจั่งบ่บาดเจ็บครับผม จั่งอยู่ได้โดน กะมีกะปูอยู่จักโตดอกครับพี่น้อง 30 โตนี่ล่ะ เสียบไว้ครับ ฝั่งกะสั้นๆ สิใส่แบบนี้นะครับเด้อ ใส่รอย ใส่รอยไว้เลย ไปครับ ใส่อีกพี่น้อง เราก็สิเปิดพื้นที่ออก แหนี่ก็สำคัญเด้พี่น้อง คราวเดียวก็กลับมาเต็มคอกคือเก่า ลักษณะนี้ก็สิใส่ไว้จมๆ จักหน่อยนะครับเนาะ ให้พ้นฮากแห ว่าซั่นกะปูก็สิขึ้นมาเกาะอยู่นำฮากแหนะครับเนาะ เบ็ดเป็นเบ็ดตาดาวเด้อครับเด้อ เบอร์ 14 ผมสิใช้แต่เบ็ดอันนี้นะครับเนาะ เวลาเสียบเหยื่อปู มันสิแข็งแรงนะครับ แล้วกินบ่หลุดครับผม คันกินแล้ว ตายคากันไปเลย ของอยู่ในน้ำครับพี่น้อง เฮ็ดหม่องครับ เคลียร์ออกเบิ่ง บ่ให้ ข้อสำคัญคือบ่ให้ปูมันไต่ขึ้นมาได้เนาะครับเนาะ แล้วก็เห็นผู้ลางคนเพิ่นใส่มันก็ถิ่มปูลงไปฮกๆ นั่นล่ะ เพิ่นก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมมักแบบนี้นะครับ เคลียร์ออกจักหน่อยครับ บ่จักหน่อยล่ะ ให้มันแปนเลยหม่องเฮาสิใส่เบ็ด เฮ็ดจั่งซี้ปูจั่งบ่บาดเจ็บเนาะครับเนาะ เฮาก็เกี่ยวเบ็ดใส่วงยางรัดผม ครับ หม่องนี้เฮาเสียบเลยนะครับ บ่ได้เผลอ บ่ได้ควักออกเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นฝั่งห้วยครับ เพิ่นเอิ้นว่าลำน้ำกว้างนะครับเนาะ มีเบิดครับ ชะดงชะโด ส่ำนี้ล่ะครับ ใส่เบิดกะปูนี่ประมาณ 30 หลังก็สิขึ้นเมือซะก่อนเนาะครับ ช่วงเที่ยงๆ จั่งสิลงมายามเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องไว้ครับ เดี๋ยวมาติดตามนำกันตอนเที่ยงครับผม ตอนนี้ขออนุญาตใส่ซะก่อนครับ มันสิเสียเวลาโพดนะครับพี่น้อง สองหลังสุดท้าย สาวว่าปีหมานเด้พี่น้อง ได้ฮอดหนู <laughs> หนูมาแต่ไสบุ นอนตายคงยุงอยู่ เอา เพิ่นให้ก็เอาเท่านั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ขี่ก็พ้อเห็ดตัวนี้ ใส่เบ็ดพ้อหนู
หมายสวยๆ งามๆ เลยพี่น้อง หลังสุดท้าย ใส่เบ็ดเหยื่อปูยามเว็นเนาะพี่น้อง
โอ้ มีปิง มีปิง มีปิงเข็มลิบๆๆๆๆ พร้อมพี่น้อง ว่าแถวนี้เพิ่นเลี้ยงควายเนาะ คันเลี้ยงควายมันสิมีปิงโลด กิโลละหลายบาทอยู่เด้อล่ะ ปิงก็ได้ เสียหลายหลายเด้ ไปครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ หลังสุดท้าย เดี๋ยวเที่ยงหรือจักบ่ายนะ เฮามายามนำกันครับพี่น้อง ติดตามเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พามายามเบ็ดเหยื่อปูครับ หว่างเว็นนี่ลงมายามก็บ่ได้ถ่ายคลิปดอกครับ บ่มีปลาถืกเนาะครับ ก็เลยลงมายามช่วงนี้ประมาณทุ่มครึ่ง จักสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับผม เหยื่อก็บ่ได้เอามาเด้พี่น้อง บ่ได้ไปสอนปู คาไปใส่บ่วงอยู่
จั่งใด สบายดี
อยู่คือเก่าครับพี่น้อง หลังนี้ หลังนี้ก็ดิ้นแดวๆ อยู่พี่น้อง กะปูก็ได้ เห็นบ่ครับ มีติ่งแดงๆ เนี่ย โอ้ย คือว่าเนาะพี่น้อง หลังนั้นคือหมูบครับ
เฮ้ย
เอ้า
หมูบ หมูบ หมูบ
เอา หมูบ หมูบ หมูบ
อุ้ย มีปลาแท้เลย อุ้ย หมูบ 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 หมูบ
เนี่ยพี่น้อง ตายแล้ว
เอ้า
ตายแล้ว
อะไร อะไร
ตายแล้ว
ปลาตัวใหญ่มากเลย
ตายแล้ว
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย ปาด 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 อุ้ย คือตายวะ อุ้ย ตัวใหญ่มาก
พี่น้อง ปาด
โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ขี้ไล่มีโลครึ่งเลยครับนี่
อุ้ย ตัวใหญ่มาก เอา คือตายวะ
เหยื่อปูพี่น้อง เหยื่อปูทำงานแล้ว
อุ้ย ใหญ่มาก ใหญ่มาก ป๊าด ตัวใหญ่คัก อุ้ย ตาย
เบิ่งครับ
เหยื่อปู เหยื่อปู
เหยื่อปูครับ เบ็ดเบอร์ 14 กาดาวธรรมดาครับ ดาวแดง เอ็น เป็นเอ็น 60 ปอนด์เนาะครับเนาะ ป๊าด
ใส่สายเอ็นเด้อค่ะ ยักเบ็ด
คันไม้ไผ่ธรรมดานี่นะครับ
คันไม้ไผ่
พี่น้อง ป๊าด
เบ็ดกาดาวแดงเบอร์ 14 พี่น้อง
โอ้ย เสียดายเด้
โอ้ย เพิ่นคือตายวะ
ตายบ่ทันดนเด้พี่น้อง
ป๊าด ตัวใหญ่แฮง
ครับ
คัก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 
หนึ่งแต้มพี่น้อง สุดยอด
แต้มแรก แต้มแรก
โอ้ย เข้ามุมปาก
โอ้ย
อื้อหือ อื้อหือ
ป๊าด ทีโท ทีโท ไปจ้ะ
โอ้ ผ่านไปแต้มหนึ่งครับ แต้มนี้กับปูก็ยังลอยอยู่ครับ หลังนี้ หลังนี้ จังเลย นะครับ หลังสุดท้ายของหมายนี่ หมายนี่ใส่ไว้หกหลัง หกหรือเจ็ดหลังนี่แหละครับผม เต้นออกเลย ปูยังอยู่คือเก่าพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวสิพาไปยามหมายแรกพุ้นเนาะครับเนาะ ติดตามกันพี่น้อง อยู่หั่นประมาณ 30 ครับ พี่น้อง เข้าฮอดฝั่งทางตรงข้ามกันแล้วครับ ทางนี้ใส่ไว้ 30 พี่น้อง คาดว่าอยู่คือเก่าเนาะ <laughs> อันนั้นอยู่คือเก่าครับ ปูตัวนั้นเห็นแล้ว ย่างไปส่องเบิ่งจักหน่อยซั่นตั๋ว จั่งสิแม่น <coughs> บ่ตายเนาะครับกะปู เพราะว่าเฮาใส่ เอาหนังยางรัดผม มัดกระดองมันไว้ แล้วเฮาเอาเบ็ดเกี่ยวตรงกระดองเนาะครับพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนปลาตัวนี้เด้ เว้ามาแล้วก็ได้ เบิ่งแหน่พี่น้อง ว่านปลาโดใหญ่ เดี๋ยวขึ้นเมือสิเอาซั่งให้เบิ่งพี่น้อง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เอาไปยามทางนั้นนำกันต่อครับ นี่มื้อเช้านี่ได้หนูอยู่กองไม้นี่เด้ นอนตายคุงยงอยู่ หมาคาบมาไว้ <laughs> คิดว่าสิมีแต้มได้ลุ้นอยู่อีกจักแต้มอยู่ดอกครับ มันยังอยู่ 20-30 หลังอยู่นี่ คันควายงัวบ่เหยียบก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงควายอยู่ วางลงมาใส่น่ะ เดี๋ยวจากยามเบ็ดนี่ก็สิไปยามหนูซั่นเด้พี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันคลิปต่อไปพุ้นล่ะครับ หนูก็ได้ บ่มีหยังครับ โอ้ นี่ก็ซื่อๆ อยู่พี่น้อง อุ้ย มันหยังขาวๆ นอนอยู่น่ะ โอ้ ว่ามันปลากินเบ็ดหมูบ บ่แม่นครับ ก็ลงมาใส่เบ็ดใส่หยังเบิ่งนำครับ คันสิหาแต่หนูหลายพี่น้องก็สิเปิดสิเบื่อยามเบิ่งนะครับเนาะ ลุ้นไปนำกันครับผม หาได้แต้มได้โต โอ้ เสียดายแต่บ่ได้หากะปูมาไว้ถ้าเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง
ยังไง
หลังนี้หล่อนเนาะ
เอ้ย
อ้าว กู้ขึ้นมาเนี่ย หลังนี้ก็หล่อน โอ้ หล่อนสิถอดออกครับ บ่มีความหมาย เพราะว่าเฮาบ่มีเหยื่อเสียบเสริมพี่น้อง เบิ่งหมายติล่ะครับ แจ๋วบ่พี่น้อง ฝั่งห้วยเด้พี่น้อง ห้วยใหญ่อยู่ครับ ลำน้ำกว้างครับเพิ่นเอิ้น อันนี้อิหยังนี่ หัวกะโหลก บักหอยเชอรี่ครับ มีซุอย่างพี่น้อง คันมานี่ได้สิมาเก็บหงเก็บหอยก็สบายครับ เยอะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ บักหอย แต่ว่าก็หาหลายอย่างหลายก็บ่ไหวพี่น้อง นี่ครับบักหอย เห็นบ่ครับ บักหอยเชอรี่นะครับ หน่วยหนึ่ง มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ งามๆ ครับ อุ้ย บัดนั้นนี่พี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่ครับ คอกครับ คอกใหญ่เลย คอกใหญ่ ปื๊ด โอ้
คอก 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 คอก
คอกปลาช่อนครับ คอกปลาค่อเฮานี่ล่ะ โอ้ย แม่เจ้าบ่อยู่ในเบ็ดแล้วบ่เนาะ <laughs> คิดว่า เราบ่อยากได้หรอกครับ ปลาแม่คอกมันจ่อย เออ โชคดีไปครับ กะปูก็ยังอยู่ มื้อเช้ามีลุ้นอีกพี่น้อง แม่นบ่ได้ก็มื้อเช้ามาก็ได้ลุ้นอยู่ครับ ช่วงนี้น้ำก็สิบกลงเร็วจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนาปัง มันก็ใช้นะ ดูดน้ำขึ้นจากห้วยเนาะครับ สูบขึ้นจากนี่ เฮ็ดสู่เจ้าสู่คนมันก็บกลงไวครับ เห็นฮอดโตเด้นั่น นั่น นั่น นั่นครับ นั่น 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 อยู่ในวงไฟผมนั่น นั่น เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย
อะไรอ่ะ
ปลาช่อน
เอาไม่กินเบ็ดอ่ะ
<laughs> บ่กิน บ่อยาก
ตายเหรอ
บ่รู้ <laughs> แม่บ้านกำลังออนซอนบักหอยครับ เอามาหาปลาครับมื้อนี้ ก็สิลงไปหาหนู บ่มีเวลาเอาบักหอยพี่น้อง
หอยหลายแฮง
มีคู่ซุอย่างล่ะครับ ห้วยเนาะ โอ้ แต่ว่าได้แต้มเดียวนั่นก็อุ่นใจอยู่ครับ เบ็ด 30 หลัง ใส่หน้านี่เหยื่อปูเนาะพี่น้อง โอ้ หลังนี่ก็หลอนครับ <coughs> สิแม่นปู ปูตายก็หลุดบ่ได้ครับ เพราะว่ากล้องใส่หนังยาง น่าสิมีแนวสวบพี่น้อง หลังนี้ก็ปูยังคือเก่าครับ คือเก่า เหยื่อปูนี่ดีครับ บ่ค่อยหลอน คันหลอนก็เสียบใหม่ได้ อันนี้บ่ได้เอา มีกะปูมาเสียบเนาะ คือเก่าอีกแล้ว นี่ครับพี่น้อง ยังอีก 10 หลังนี่แหละ น่าสิได้แต้มเดียวนั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่ากะปูลอยอ่องลองแองแลงอยู่ <laughs> เออ คือหมูคักเลยพี่น้อง
ไหน
หมู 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 หมู
อุ้ย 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 อุ้ย
อุ้ย เป็นหยังเนาะ
อยู่บ่เนาะ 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 คือหมูคักแท้บาดนี้
น้ำที่ใสคือบ่เห็นหยัง
อยู่บ่เนาะพี่น้อง เขาคือบ่เห็นอีหยัง คือหมูแท้ หลุดติ แม่
อุ้ย พี่น้อง เสียดายเด้ แต้มที่สองหลุดลอยไปพี่น้อง เอา ปลาในน้ำ
ปลาเพิ่น ปลาโต
เพิ่นปลาโต
ปลาในน้ำ ปลาโต ปลาโต
ปลาดู ปลาดู
ตรงนี้บ่ได้ใส่แล้วเนาะ
พี่น้อง
หลุดบัดนี้แหม เอา หลังนี้คือเป็นจั่งซี้บัดนี้
หยังเนาะ
นั่น
งูบ่
บ่ เป็นจั่งใดดอก มีปูไต่บ่
บ่แน่ใจ
แม่นล่ะ อีกะปูเพิ่นไต่ขึ้นมาทางเทิง
มันจริง นะครับพี่น้อง ยังสองสามหลัง สิแล้วแล้วละ คือเก่าครับ ปลาค่อโทนตัว ได้ตัวเดียวพี่น้อง กะหลุดหลังหนึ่งนะครับ หล่อนสามหลัง ได้หลังหนึ่ง เป็นว่าเฮาเอาเบ็ดขึ้นมาห้าหลังนะครับ เดี๋ยวขึ้นเมือบ้าน เฮาสิไปชั่งเบิ่งว่ามันได้จักน้ำหนักหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ติดตามกันลุ้นกันมื้ออื่นเช้าตอนลงมากู้สิสวยๆ เติบนะครับเนาะ เพราะว่าสิได้ไปยามบ่วงก่อนเนาะ หาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้จักโล แล้วก็มาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าอีกครับผม สิหมานบ่บุนี่ <laughs> ปูกะโตตายโตบ่เด้พี่น้อง บ่ได้ไปหากับปูเลย ยากเบิดมื้อ แล้วก็อยากใส่ครับ แล้วก็สมอยากใส่อยู่ครับ ได้เห็นโตอยู่ โตใหญ่ซ้ำนะ
ปลาเพิ่นหลายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้เคียนเอาเพิ่น
<laughs> ได้แล้วพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ ปลาค่อตัวนี้ได้ 1 กิโลกับ 3 ขีดพี่น้อง ติดตามกันครับ มื้อเช้าสิพาไปยามไปกู้ครับผม